เดินมาครับเ,มมเ,เดินม,มารับอยูะใส่หน่อยไหน็บปานนิดใส่กว่าใส,าสา่ใส่ไม่รู้เสียงอะไรนะครับไม่รู้เสียงอะไรครับเสียงสวรรค์นะครับไม่รู้เสียงอะไรนะครับ ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับนี่นะครับส่สามบวกนะครับเฮ้ยอ,อยากเรื่องกูวะอยาก วิ่งโหวิ่งปีตเลยนะครับมาน่าหลบกว่าขึ้นไปกลับพลั่วมาไม่เลยเวยเวียนไม่ไม่ไม่ช่วยเลยน้ำชน้ไไหป้าตระว่งาไปบ้านรับกองเรื่อรอเลยกองเลยแล้วอนหลับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับใส่สวยนะครับโอ้ยมาครับมาครับใก,ใกล้หน่อยเอ้ยกันเบ็ดเปิดหน้ารอกรับเปิดหน้ารอกเปิดหน้ารอกก้อนพี้ออกเลยครับ โอเคครับใส่หกส่หกกิโลครับตัวนี้ไอ้เฟร้งไอ้เฟร้งนะครับไอ้เฟร้งทำงานครับไอ้เฟร้งทำงานไอ้เฟร้งตำงานครับผมใส่หกกิโลครับตัวนี้นู่นครับอะไรครับหนุ่มอะไรครับอะไรครับอะไรครับ